สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้ก็มาพบกันใหม่แล้วเด้อจ้ามีมันกะสิพาทุกคนมายามเบ็ดเด้อจ้าอ้ายวายมาใส่ไว้ตอนกลางเว็นเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยเราสิได้กบบ่มื้อนี้ นี่จ้าทุกคน มีจักหลังมื้อนี้
จักวะจักใส่จักหลังใส่เบิ่งเห็ด
อันนี้ก็คือใส่เบ็ดกบไว้เฮ็ดอิหยัง
ใส่เบิ่งเห็ด นี่เป็นเบียร์ นี่ดอกนี่
นึกว่าแม่น
เบิ่งเด้อตกเว้อข้างล่าง
นึกว่าแม่นเห็ดกินได้หลายว่ะ
ไม่มานำก่อนลืมเอามีดว่านำ
ก็คือแบบบ่มีเวลา บ่มีเวลาสิมายามเลย มาใส่ไว้แล้วก็ไปขายของ ขายของเสร็จแล้วก็จั่งได้มายาม
มื้ออื่นเช้ากะสิบ่มาอีกกะสิเก็บไปเลย อู้นกแหม เดี๋ยวให้เบิ่งก่อน
คืออยู่ในแท้
หลังแรก แหกมานบ่ เฮ้ยเฮ้ย
แหกบ่
กินดิ กินบ่วะเบ็ดคือเป็นสิอู้
บ่กิน
อู้ อุ้ยมันกินอยู่มันโหจังเชิงสิ คือโดดหยางบ่
<laughs>
ตัวนั่นล่ะตัวเขายังบ่เห็นนั่นล่ะ
เออ
อู้
เบ็ดโฟงขึ้นข้างเทิง
โอ้พันเลยไม่
ป๊าดมันนั่ง มันนั่งเฝ้าเบ็ดเลยอะว่าหั้น
โอ้มันนั่งอยู่นี่ล่ะแย่งมาก เดี๋ยวเดี๋ยว มีเวลาเดี๋ยวมันสับมันโดดพันอยู่เทิงอีก
<laughs>
เจอกัน หลังแรก มีตัวมากิน แต่ไม่อยู่ เอาไม่เด็ ไม่บ้ากับคุณ แม่ง
เอาไม้ใหญ่นี่ก็ได้ตั่ว
บ่มีเบ็ดเลยล่ะไม่เบ็ดเดียวก็ได้ เกี่ยว เอา นั่นกบตัวนึงแค่
หือ
มันก็กบหน่อยวะ กบหน่อย
กบเป็นตาหลายอยู่
หลายเลยกบ เดี๋ยวพอยามใส่เงียบเดี๋ยวพามาลุย
โอ้ย ตั้งแต่กี่ปีว่าหั้นรึปีใดวะ ใส่แหยบได้มื้อละบ่น้อยเนาะ
เดี๋ยวเงียบไม่เงียบอีกเลย หานบ่นี่
หญ้าแบบรกแรง ฝนตกดีหลาย
นี่ให้เนี่ยครับ นี่หลังนึงนี่เพื่อน กบว่ะ
ใส่ ถึกบ่
มันโดดไปว่าหันเลย
อีแล้วติ
มันโดดไปว่าหันมันกินว่ะ โอ้ยเหี้ยเบิดเลยทีละห้อยตีนเต็มเลยเถอะ
เออ
แต่ห้อยตีน
มันฉลาดตัวนี้
เหี่ยร่อนเหี่ยร่อน สองหลังผ่านไป หลังนี้ล่ะ ไม่ใกล้ๆกันเลยเด้
ไม่ใช่ไก่กันแท้
มีวงใจ
อันนี้มีมีห้อยตีนบ่
จักว่า ไม่ห้อยตีนวะ บ่รู้แต่ว่าเนี้ยก็เดียนนั่นอยู่ ห้อยถือทางทานอยู่
สามหลังผ่านไป
นี่หลังหนึ่ง หลังนั้นก็ว่างเปล่า เฮ้ย นี่ยังถือยังโอ้ยกบถืออีหยังกิน
แม่
เหี้ยไม่กินติวะ
เอ้อจนเละ
ยังไม่กินมันวะ
โอ้
โอ้นี่นะใส่ไปยามเว้น หมาติวะ
วาสนาสิได้กบก็บ่ได้
โอ้
ไอ้วายพอคนชิงรู้
โอ้เสียดายแท้วะทั้งเสียดายทั้งเดือดตนเนาะ
ถือกินจนมุน
โอ้ตัวนี้ตัวท่องคือตัวอีหยังวะ โอ้ได้เลยตัวมันเถอะวะกัดมุนเบิดเลยวะ นี่หลังนึง
อืม
หลังนี้ก็ว่างเปล่า โอ้วาสนาสิได้กบเนี่ย
<laughs> อันน่ะมันก็เป็นแห้งๆ
มันบ่มีน้ำแล้ว โอ
โอ้้ยกัดจนมุน
กัดมุนเบิดกบโตงามอยู่ดีนะ โอ้หลังนี้ก็ว่างเปล่า ตาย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 วาสนาสิได้กบไหม ตัวยังวะ ตัดมุนเบิดเลย หลังนี้โอ้ยยัง โอ้ยหนอ เอ้ย
ไอ้ว่ายเหมือนไฟข่อยจะอ่อนแรงแล้ว
แต่
เออ แทบจะบ่เห็นอิหยังแล้ว
เดี๋ยว เอาไฟโทรศัพท์เปิดแง่งก็ได้
อยู่ไส
มันฟองเหรอ โอ้เกือบเป็นราคาใช่ปะ
มันอยู่คูขี้หมูเลยจ้ะนี่คูขี้หมูพะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
คูบ่อน้ำ
ลงไปเอา เบ็ดก่อน ลงไปเบิ่งก่อน
ป๊าด ผัก ผักกันจอง ผักตบ หว่านข้าวนำติ แม่นข้าวบ่
แม่นเข้า
เอ้า
ดำเอา
เหรอ
อือ หลังนี้ก็ ไป
โอ้ นี่แหละเนาะ ใส่ละ คือว่าผักงามคักแท้
โอ้วาสนาผู้ข้า
<laughs>
มาใส่เบ็ดกบวานสิได้กบ เดี๋ยวฉันสิถอดเกิบให้แม่นี่แหละ
สิถอดไว้นี่ติ
เออ เธอก็ใส่มันเหรอเธอบ่ได้ลงน้ำให้เขา อันนี้ฉันใส่ปลาไหลดอกลองเบิ่งเฮียมีปลาไหล ตึงอ่ะ ตึงอ่ะเธอ
เดี๋ยวว่ะ
อื้อ เอาขึ้นมาไงแท้
อืม
โอ้ปลาไหลอีหลีเลยนี่ ปลาไหลกินอีหลีนี่พันๆจังซี้ ตายฟ้าวทุกสิ่งทุกอย่าง
<laughs> เบิดแล้วติ
เออ บ่
ตินึกว่ามันเบิดแล้ว
หลังนี่ โอ้ยว่ามันกินหาเฮ้ย
มันคือเป็นตึงตึง
กบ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  กบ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 เดี๋ยวเดี๋ยว กบไป
โอ้ โดดแล้ว โดดลง ลงไหนาแล้ว
อืม กินเบ็ดว่ะ นี่ออกแห้งเลย โอ้ยนี่ไง ทางมันมาเนี่ย
แต่ว่ามันคือเป็นตึงตึง มันน่าสิของอิหยังซื่อละมั้ง
นี่แม่ลังนึงบ่
สองหลังพู้นตินี่
เออ ลังนี้มีห้อยหยังบ่ ลังนั้นเขาใส่เบ็ดป่าตัวน่ะ
อ้าวเหรอ
ใส่ตะเวียนโพดเนี่ยก็เดี๋ยวมันได้แห้ง
แห้งเลยติ
เออ กบหน่อยนะความงาม ตอนนี้โดนอะไรครับผม มาลุ้นกันครับ ตอนนี้ครับ โอ้หลุดว่ะ
อืม
หามือโกงหิหนี เฮ้ยเอ้ยแม่งเขาเหรอ ปลาไหลสิมีหลายอยู่ปลาไหล เดี๋ยวสิได้มาใส่ปลาไหลจากมือ
ผักบุ้งคืองามแท้วะ ขาวขาว
เดี๋ยวเสียไปเลยครับอ่านถือไปแล้ว
ใช่ไว้นี่นำติ
ไอ้คือกบบ่มีมาแหกเลยวะ อุ้ยเบิ่งหลังนี่
เป็นหยัง
พี่
ขึ้นข้างเทิง
อื้อ อย่า โค้งมาไกลเถอะ อู้ ตัวนี้กัดอยู่วะ โอ้มันต้องมาใส่ สีคำๆเนาะให้ขี้นกกระเดียนมันบ่ตายไหม มันสิคือ อันนี้มาใส่ไปเรียนโพดขายของไว้แล้วก็มาใส่เนาะ บ่มีเวลาคักหลาย นี่บ่มีผลงานจักโตเลยวะไอ้พ่ออีแม่ข้อย
เบิดแล้วติ
พูดยับไปในอีกพู้น
เหลือจักหลัง
หลายหลังอยู่ เอ๊ะหลังนี้แม่หลอนวะ นี่หลอนเลยวะ
โอ้ย ไฟแหม
อือพ่อเห็นเห็นยังบ่
เรื่องเห็นน่ะมันเห็นอยู่ แต่ว่า ยามถ่ายมันแทบจะบ่เห็นเลยเดะ
อันนี้เบิ่งนำเขาก็ได้
บ่ มันบ่เห็นเจ้าแหมอ้ายวาย เจ้าเข้าใจบ่
โอ้หลังนี้ก็บ่มีมา เสียงเดี๋ยวมันตายเสียงเดี๋ยวมันตายใครอยู่ เป็นหลอนบ่
อะอะ อืม อืมหลายอืม
เฮ้ยเขาไปนำเขาได้ปะ หาเขาอยู่นี่ก็ได้ เบิดแล้วเด้
อืม เบิดแล้วติ
อืม
เหลือจักหลังอยู่ในน่ะ
อืม เบิดหลายหลังอยู่ เดี๋ยว
มันตื้นปานนั้นติ คือได้ย่างไปปานนั้น
แม่น ตื้น
แทนที่สิเอาโทรศัพท์มาให้ฉัน
ฮะ
โทรศัพท์
ตู้สามารถไทย
ฉันบ่เห็นหุ่งแหม
ฮะ
มันบ่ค่อยเห็นหุ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวผลงานไม่เบิ่งดอกกันไป
ได้หยังบ่อ้ายวาย
ว่างเปล่า
ว่างเปล่า วาสนา สิได้กบจักตัวหนึ่งก็ถูกกัด
ตึกโตอิหยังกินบุกินมุนเบิดเลย
แล้วก็บ่ได้จักตัวเลย
แม่น ได้สักตัวเลย
ไม่ได้สักตัวเลย
ปลาสิบสิบได้
มื้อนี้ก็ถือว่าบ่ประสบความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จอยู่แต่ว่ามีแนวกินมากินมัน มีแนวมากัดมัน
โอ๊ย คันบ่ซั้นเลยสิได้กบพองามงามเนาะ
อืม หา
นี่ล่ะจ้าทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้า ฝากทุกคนกดไลก์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มนต์นำเด้อจ้า แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า โอ๊ย